อยู่ได้บัดนี้ไปอย่างเดียว
หามันบ่ได้ดอกมันก็ตูนเฮือนไปโลดแน่เนาะมันตูนเฮือนเนาะ
ผู้มีตู้เพิ่นอยู่เฮือนใกล้เพิ่นเห็นเนาะเพิ่นนะ
เห็นแล้ว มันมีแต่มาทางอันนี้มันไปใช่นะ
เออออกมาจากนี่เนาะ
เออมาแต่นี่ก็มานี้มานี่ก็มานี่แล้วคำมันนั่งนั่นมันขี่มันบ่อุ่นเนาะนั่งปอดลงมันไปแล้วแหละ
ในสายตาแม่เฒ่าก็ว่าเพิ่นนี่อาการนี่สิไข้ขึ้นหลายอยู่หรือว่าจังใดหรือว่าซ้ำนี่เจ้าอะ
ว่าบ่ส่งดอกเบิ่งตามเบิ่งนี่บ่ส่งสิหากมันไปคือเก่าบ่สิว่ามันบ่ไป
เนาะ
แต่ว่าพ่อแต่บ่ได้ใช้สูซื่อ
มันคงบ่ได้ไปสู่ชื่อได้
แม่นอยู่
ตะกี้ก็ไปที่นั่นตะกี้ก็หากเพิ่นหักมันไปดีมันผูกชื่อมันเมื่อยไปนำตะกี้แม่มันจ่อยเนาะ
ผูกแล้วบัดนี้เนี่ยบ่ได้บ่มีหยังให้กินได้จ้อยซอจ้อยเข้าเนาะ
บ่มียาบ่มีหยังบ่มียากินบัดมันบ่มีเงินเลยเนาะแม่มันก็จ่อยพ่อแม่มันตะกี้เนาะ
อืม
เมื่อยแม่มันก็เมื่อยก็จ่อยวะ
บ่ติเลยเนาะ
บ่ตีแล้ว มันก็บ่มีส่วนเนาะ
เบิ่งคนเป็นเนาะ
บัดนี้คำว่ามันทันมันก็ทันไปทางนี้ เห็นบ่ไอ้เต้าไปทางนั้นนะ
บ่เห็น
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ฮักแพงเบิดสุขูสู่คนเนาะ กับพ่อกับสว่างอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องกับพ่อกับสว่างตอนนี้ก็อยู่ยังอยู่เฮือนสว่างอยู่เนาะ ก็ไปหาน้องมะนาวอยู่เถียงนาเนาะไปหาน้องมะนาวอยู่เถียงนาบ่พ่อเพิ่น บ่พ่อเพิ่นก็เลยกลับมากลับมาก็สิไปเฮือนเพิ่นบัดนี้พี่น้องเอ้ย ก็ไปกับสาวทองสาวหลายเลยเนาะ เพิ่นซื้อในผักเนาะ ผักกาดกับ มิดกับในหมักแตงว่าสัตว์ไปให้น้องเต้าปลูกเนาะพี่ ก็พอดีเพิ่นบ่อยู่ก็สิไปเฮือนเพิ่นบัดนี้พี่น้องเอ้ย จักว่าเพิ่นสิออกบ้านน้อย หรือว่า ไปหน้าป้าเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะก็ไปหน้าเพิ่นแล้วก็บ่เห็นเพิ่น เดี๋ยวสว่างสิไปต่ออยู่เฮือน เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางเฮาก็มา
แม่ตบหางมานะ
เพื่อนน้องเต้าก็เพิ่นบ่อยู่เนาะ ได้ยินแม่เฒ่าได้แล้วว่าแม่โตไปตามหาน้องมะนาวเลยเตย
บ่ฮู้
จากแล้วไปนะแม่ไปหาน้ำกัน ฮะ
แค่บอกคำบ่ อ๋อหน่าสิแม่นซะเนาะ
บอกคำแล้วสิมาเด้อบ่
ตู้คำละมาแล้วบ่ซะ
ว่าไปดินเฮือนแม่เฒ่าดีเนาะบัดไปเฮือนแม่เฒ่าดีบัด
ใครเป็นหยังได้เนาะ
บ่มาพี่น้องเอ้ยนั่นบ่ของน้องแอมใส่มื้อนั่นเด้
อ๋อน้องแอมเพิ่นใส่บ่
ใส่แล้วก็กลางคืนมาก็ไป
เออไปบุญนะ
เออไปบุญเบิดคืนสดแจ้ง
เออเออเออ
ถ้าเจ้าเมื่อยเจ้าใส่แบบนี้โลด
บ่เขาบ่เมื่อเขาแข็งแรง อ่ะซะเนาะ
เออ
แต่ว่าก็สิได้ไปหาทาง หาเบิ่งบ่สิเลาะเมื่อนะซะเนาะ หรือเพิ่นไปทางใดก็เฮาก็สิได้เมื่อแหละ
เออ
เพราะว่ามากะมาหาเทื่อเพิ่นก็บ่เห็นเพิ่น
เฮ็ดจังได๋สะบัดนี้เนาะ
ทางแม่เพิ่นก็ได้ไปตามหาทางน้องมะนาวเพิ่นบ่ฮู้ไปทางใดเพิ่นว่า
ไปทางไหนเด้บัดนี้เนาะจะออกบ้านโคกน้อยไปหาดินน้ำยาอีกแล้วบ่เนาะ
อย่าเพิ่น
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
ไปเฮือนหญ้าเนาะอย่าเราไปเฮือนหญ้าเฮือนหยังเพิ่นเนาะ
อื ม
เออเออซะนะ เฮาก็ขอให้แม่ไปอยู่ทางนอกเพิ่น
เพิ่นว่าไปดินขึ้นแม่เฒ่า หลังนี้เนาะบัดไปถามแม่เฒ่าเพิ่นว่า บ่ได้มาพี่ว่าไปแล้วอ่ะ แม่เพิ่นก็ตามไป จักสิทันหรือบ่เนาะมาหาน้องมะนาวก็บ่เห็นซ้ำพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นสิไปตามฮอดไสเด้บัดนี้เนาะสว่างก็บ่ฮู้ว่าทางสิไปตามพี่น้องอยากไปตามอยู่หั่น บ่จักเส้นทางเพิ่นไปเนาะ ไปถามแม่เฒ่าก่อนเนาะ ว่ามาดินเฮือนแม่เฒ่าหลังนี้
ว่านี่ก็เห็นแล่น ว่านี่ก็มาใช่เห็นมาแต่หน้าปลูกผัก
อืม
ตามอาคารคุณเนี้ย
สบายดีแม่เฒ่า
เออสบายดี
ว่าน้องเต้ามาดินพี่บัดบ่มาบ่อยู่ซ้ำเนาะ
เล่นเนี่ยมันยันแม่มันเห็นชุด
อืม
ยันแม่เนี่ยแม่มันก็ไปไปเอ็นคันทำบ่ทันอยู่หันแม่นเฮากลับมาบัด
ตาย
เออ
เฮือนเบาคำมันคนเนี้ย
ไปเฮือน
บ้าน
มาถามผู้เฮือนใกล้เนาะ
เบาคำ
อืม
เราอยู่เฮือนใกล้กันกับน้องมะนาวเพิ่นอันนี้น่ะ
เอามันมีตั้งแต่กับมาดินนี้
อืม
มาดินนี้มาเขาเดียวมันแน่แม่มันก็ไป
อืมกาแม่กาแนมกาแม่เพิ่นบ่เบิ่งเนาะ
กาแม่มันเห็นแม่มันก็เข้าเดียวตามหลังแล้วนะ
ยังบ่เช้าเล่นเนาะน้องมะนาวนี่เนาะ
เล่น วันนี้ลงมาก็เนมฉุนแม่มันก็เล่นตัดอันมาตุ๊ดนี้มันตุ๊ดเดียวก็
อืม
อืม
ดังไปนี่ก็แจ๊ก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 คุณเดียวมัน
อืม
แล้วไปทันเฮือนมาคำแล้วห้องเขากินแม่งขนม
คันว่าเบาคำบ่เอิ้นจักสิไปไสต่อเนาะ
แม่นะฮะ
อย่าเอาถ้าอย่าออกไปโคกบ่ไหวพุ่นเลยเนาะ
แม่น
เคยออกมาหน่อยเนาะ
เนาะคนเคยไป
มักขนาดบัดโคกป่าวายเนาะ
มันว่า มานั่งมากินแมงขนูนผลแม่แมงกินแมงขนูนบัด
อืม
ได้ไปตัดแมงขนูนให้ได้ดอกถั่วบักตูมนึงมานั่งนี่แหละบัดมานั่ง
อืม
อืม
กินแม่ตู้แมงขนูนเพิ่นน่ะ เพื่อนแม่ตู้คำนั้นเอาให้ กันมากินดอกกันไออยู่ชิมมันกว่าเพิ่นน่ะ
อืม
บ่ได้ชิมดอก
อืม
กับผักบัวเขานะ
อืม
ผักบัวเขาสิมาทอดใส่ไข่นะ
อืม
ไปมันก็อยู่แน่ไปเมื่ออาบน้ำแม่เพิ่นมันไปได้ผมจังเลย ถ้ามันเห็นก็แม่มันเอามาคราวเดียว หากชวนสบายนะ
สบาย
อืม
ทำไปเห็น
อยู่นั่นแหละเมื่อที่เฮาชวนว่าเพิ่นคือง่ายขนาดบัดเพิ่นอยากไปละไปเนาะ
แม่น
คันว่าไปเมื่อฉันกะบ่ลอยด้วยนะ
อืม
คันว่าได้ว่าสิไปแต่ก็ห้ามบ่ได้อยู่ได้บัดนี้ไปอย่างเดียว
บ่ ว่าอยู่ หามันบ่ได้ดอกมันก็ตูนเฮือนไปโน่นแน่เนาะมันตูน
อืม
อืม
เฮือนเนาะ
ผู้มีตู้เพิ่นอยู่เฮือนใกล้เพิ่นน่ะเห็นดอกเพิ่นน่ะ
เห็นแล้วมันมีแต่มาทางอันนี้มันไปใช้นะ
อืมเออออกมาจากนี่เนาะออกมาจากนี่
มาแต่นี่ก็มานี้มานี่ก็มานี่แล้วคำมันนั่งนั่น มันขี่มันบ่อุ่นเนาะนั่งปอดลงมันไปแล้วแหละ
อืม
วันนี้ก็
ในสายตาแม่เฒ่าก็ว่าเพิ่นนี่อาการนี่สิไข้ขึ้นหลายอยู่หรือว่าจั่งใดหรือว่าส่ำนี้เจ้าอะ
ว่าบ่ส่งดอก เบิ่งตามเบิ่งนี่บ่ส่งสิหากมันไปคือเก่าบ่สิว่ามันบ่ไป
อืม
เนาะ
แต่ว่าพอแต่บ่ได้ใส่สูซื่อ
มันคงบ่ได้ไปสู่ซื่อได้
อื
แม่นอยู่
ม
ตะกี้ก็ไปที่นั่นตะกี้ก็
อืม
หากเพิ่นหักมันไปดีมันผูกชื่อมันเมื่อยไปนำ
อืม
ตะกี้แม่มาจ่อยเด้เนาะ
ผูกแล้วบัดนี้เนี่ยบ่มีหยังให้กินได้จ้อยซ้อจ้อยเข้าเนาะ
บ่มียาบ่มีหยังบ่มียากินบัดมันบ่มีเงินเลยเนาะ
อืม
อืม
แม่มันก็จ่อยพ่อแม่มันตะกี้เนาะ
อืม
อืมอืม
เมื่อยแม่มันก็เมื่อยก็จ่อยวะ
บ่ติเด้อเนาะ
บ่ตีแล้วมันก็บ่มีคือว่าเนาะ
เบิ่งคนเป็นเนาะบ่ได้เฮ็ด
บัดนี้คำว่ามันทันมันก็ ทันไปทางนี้ เห็นบ่ไอ้เต้าไปทางนั้นนะ
บ่เห็น <laughs> ไปก็ยอมเนาะ
เออ ตายมันไป
หาคนไปเฮ้ย
มันไปดีว่าไปมันสิเห็นมัน คันแม่นมันมาเนี่ยเห็นปั๊บๆ คันไปทางอื่นบ่เห็น
ซ้ำบ่ปิดปล่อยเอียนลงตมแล้วเนาะ แต่ละมื้อ
โอ้ย แม่มันเมื่อย สิเป็นอื่นบางหัน แต่เพิ่นทันได้มาถ่ายเทื่อเนาะ บาปแม่มันอยู่ มาน่ะ ชาวว่าจนเดืองจนหยังแน่ แม่มันเนาะ แม่มันก็โชว์พ่อแม่มันแหละเนาะ เมื่อยว่า โชว์แล้วก็มันเป็นบ่สะดวกเลย เป็นสั่นลูกบีบคู่มือ คั้นคู่มือเนี่ยมันน่ะ
โชว์ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
โชว์ทั้งแม่ทั้งลูก บัดนี้มันก็อุกใจยังในผู้ลูก จักอุกใจนำลูกผู้ไปบัดเนาะ
ไผลูกผู้ใด
อุกใจนำเอ็มนี่
อยู่ไสตอนนี้ อยู่ไทยบ่
มาแล้ว บ่เห็นบ่อยู่เฮือน
บ่เห็นแต่น้องเตอเพิ่น
มาแล้ว มันนี่บ่ได้ออกนำกันบ่ ไปอยู่นำผู้บ่าวเลยก็ตั้งแต่ปี 2 ปีเลยบ่ แม่อยากไหวหากว่าบ่แม่นผัว มันว่าหมู่เดียว บัดหากมานอนนำกัน
สมัยใหม่
ไปหาเงินก็ไปนำกัน <laughs> เนาะ นอนห้องเดียวเนาะ บัดนี้มาเนี่ย บัดนี้ผัวตัวนี้แล้วผู้บ่าวนี่ นี่มันพาถึงมือนะ ผู้บ่าว
กินน้อย
ก็พบมาบัด พบมามื้อนี้บ้านยามานอน บัดนี้มาแม่มาเขาสิลม คือว่าอยู่เฮือน แม่ให้ลงใส่บาตรบ่ลงก่อน
เพิ่นเลยอุกใจอะไรอะไรแนว
ก็กินมันอุกใจแล้วกี้ อุกใจลูกผู้นี้แล้ว มันไปบัดนี้เลย มันก็เมื่อย มันก็เล่นนำนี่แล้ว มันผูกไว้แบบ โทรบ่ได้ผูกเลยคือเก่า
ขนาดกินยาอยู่ก็เนาะ โอ้
มี คันมันเมื่อยแล้วมันก็เอายาให้กินมันก็นอน
สิบ่มุ่มโสคือเก่าเนาะ เบิ่งทรงนี่เนาะ
คันมาช้าเพิ่นนั่นมันสิผูกแล้ว มันเมื่อยไปนำ
คันว่าผู้ใหญ่เพิ่นบ่ห้ามน่ะเนาะ
คันผู้ใหญ่เพิ่นห้ามมันผูกดี
แม่น ได้ยินเพิ่นจ่มว่าเมื่อยอยู่
อ้าว มันเมื่อย
เพราะว่าคันเพิ่นได้เว้าว่าสิไปไสนี่ คัน
ต้องได้ไปให้ได้
บ่ได้ไปบ่แล้ว เว้าแต่คำเก่า บ่ยาบ่ลืมเด้
บ่แล้วแล้ว
ขนาดมื้อที่ทางก๊อกอะ เพิ่นว่าเพิ่นสิออกบุญบ้านน้อยก็เว้าแต่คำเก่า
กลางคืนก็ไปได้ แม่พาไป
ได้ไป
ไปเนี่ย บ่ไปบ่ได้ บ่แล้ว ไปมื้อเฮือนไอ้ตานั่นนั่น เฮาสิเมือเฮ็ดหยัง เพิ่นน่ะบุญเฮือนย่าเฮา เฮือนปู่เฮา เฮาสินอนอยู่พี้ ชวนไหนๆ มันก็มา บ่มาเอายามันกินก็มา บัดเพิ่นสองคนเพิ่นน่ะ เอายามันกินมันนอนได้เนาะ แล้วก็ไปสั่งไอ้เอ็มเนี่ย ให้ไอ้เอ็มเบิ่งมันอยู่บุญเฮือนย่ามันเด้ เพิ่นไปเป็นเนาะ
ฝนก็ตกเลยพี่น้องเอ้ย บัดนี้เนาะ
เนาะ ฝนก็เสียฝน
ตก มาน้องเต้าจักสิไปทางใดบัดนี้เนาะ
แม่น
เฮาก็สิไปนำ ก็จักสิไปนำทางใดเนาะ
แม่นๆ
ใจสิไกลเติบ
มานั่น
คันว่าไปเห็น
ไกลเติบได้นี่
ตามหลังกันลับๆ มาได้เนาะ
เออ อัน คันแม่นเห็นแม่นคือนั่งนี่ ทั้งผีทั้งอุ่นมันก็ไปเมื่อนั่งไป ผีตัวนั้น บ่ได้องค์หลวงมา อันนี้ยังบ่เห็น
ฝนก็ตกไปยังบ่
ฝนตก ฝนตก ฝนตกไปทางใด
เพิ่นมาแต่นาบ่กินนี่นะ
เฮาบ่ฮู้
มาแต่นา
ฝนก็ตกเนาะ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ สงสารแม่น้องมะนาวเลยเนาะ ไปนำหาลูก ใจสิไปไกลเติบได้นี่
70%
ให้สาวทองเล่นนำแม่เฒ่าถ่าเนาะ แม่เฒ่าเฮือนใกล้เนาะ เพิ่นเคยมาเล่นนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย แม่เฒ่าเพิ่นฮู้ดีเนาะว่าน้องเต้าเป็นแบบใดเนาะ สาวางก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี